หมายเลข5ขนมเนยปริชัดแข็งแรง หมายเลข6ข้าวเจ้ารจิรัตน์สมบัติดี หมายเลข7แบมสลินลา ขอไปครับหมายเลข6นะครับ ข้าวเจ้ารจิรัตน์สมบัติดี และลำดับต่อไปครับหมายเลข7ครับแบมสลินลาทองสุข หมายเลข8โฟมกันทยาชัยปัญหา หมายเลข9ปอยปลายสุพัชยามีบุตร และขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดนางงามสกลนครประจำปี 2567 ด้วยครับเชิญตรงกลางเลยครับ จะมีเพียงหนึ่งสาวงามเท่านั้นนะครับที่จะได้ครองตำแหน่งนางงามสกลนครประจำปี 2567 ในปีนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าสาวงามที่พลาดตำแหน่งนี้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราจะไปประกวดกันต่อในรอบของธิดาปราสาทผึ้งอีกหนึ่งตำแหน่งใหญ่ของค่ำคืนนี้ครับ ในปีนี้ครับมีสาวงามจากสกลนครนะครับที่จะชิงชัยตำแหน่งนี้ทั้งหมด 9 ท่านด้วยกันบนเวทีแห่งนี้ ในการประกวดนางงามสกลนครครับ นอกจากความงามแล้วนะครับคะแนนส่วนหนึ่งนะครับท่านคณะกรรมการได้พิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว ในห้องสัมภาษณ์เมื่อวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ กรรมการได้พิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบ และจะตัดสินใจอีกรอบหนึ่งนะครับ คือรอบนี้สาวงามทั้ง 9 ท่านครับจะต้องแสดงทัศนคติ โดยสาวงามจะออกมาแสดงทัศนคติในหัวข้อที่กองประกวดได้กำหนดไว้นะครับ มีเพียงคนละ 1 นาทีเท่านั้นนะครับ เมื่อสักครู่นี้ 45 วินาทีนะครับ รอบนี้ 1 นาทีนะครับ ผมในการนำเสนอทัศนคติของตัวเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแจ้งทัศนคตินะครับที่สาวงามจะได้แสดงนะครับ ผมในวันนี้ซึ่งเป็นการแสดงทัศนคติในหัวข้อเดียวกันนะครับ นั่นก็คือ ในฐานะที่คุณเป็นคนสกลนครครับ คุณอยากจะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดสกลนครให้ชาวโลกได้รับรู้ นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในฐานะที่คุณเป็นคนสกลนครนะครับ คุณอยากบอกเล่าเรื่องราวใด เกี่ยวกับจังหวัดสกลนครให้ชาวโลกได้รับรู้ครับ เราจะเริ่มจาก ผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งมิเชล มาริสาเดย์เชิญครับ หลังจากที่น้องมิเชลเริ่มพูดนะครับ ทีมงานจะเริ่มจับเวลาเชิญครับ
ดิฉันขอพูดถึงเรื่องผ้าคามค่ะ ผ้าคามจากวิถีชีวิตของชาวจังหวัดสกลนคร ที่สร้างขึ้นเพื่อการนุ่งห่มในกลุ่มชุมชน แสดงถึงอัตลักษณ์ ของการย้อมคราม ถูกยกระดับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดสกลนคร ในฐานะเยาวชนรุ่นใหม่ ดิฉันจะขอนำเอากระแสพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวดีนารีรัตน์ที่ทรงพัฒนาการย้อมครามของศูนย์ผ้าย้อมครามบ้านดอนกอย เราชาวสกลนครจะต้องช่วยกันสืบสาน พัฒนาและต่อยอดให้เข้าร่วมกับยุคสมัย ให้ผู้คนทุกยุค ทุกเพศ ทุกวัยได้เข้าถึงผ้าย้อมคราม ให้ผู้คนทั่วโลกได้รู้จักผ้าย้อมคราม From Skon to Global ขอบคุณค่ะ
หมายเลขหนึ่งครับ มิเชล มาริสาเดย์เชิญเตรียมความพร้อมในรอบต่อไปครับ และเชิญหมายเลข2ครับ พรีมณัฐรินทร์ทองตุ๋ยครับ1 นาที ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยนะครับ
ในฐานะที่พิมพ์เป็นชาวจังหวัดสกลนคร พิมพ์อยากบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องราววิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชนเผ่าในจังหวัดสกลนครค่ะ ว่าชนเผ่าในจังหวัดสกลนครมีหลากหลาย เช่น ภูไทย กะเลิง โซ่ ที่มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ การแต่งกายภาษาที่ใช้พูด มีความหลากหลายและน่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะ พิมพ์อยากร่วมผลักดันและสนับสนุน วัฒนธรรมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชนเผ่าในจังหวัดสกลนครค่ะ เพราะพิมพ์มองว่าวัฒนธรรมของชนเผ่าเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์และควรที่จะบอกต่อให้ชาวโลกได้รับรู้ค่ะ โดยดึงเอาจุดเด่น สร้างความแตกต่างผสานกับวัฒนธรรมสมัยใหม่ จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เชิงวัฒนธรรม ที่รวมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ต่างๆ ของแต่ละชนเผ่าไว้ในที่เดียวกันค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน ประชาชน
น้องพีมหมายเลข2ครับ ขอบคุณมากครับ เราไปกันต่อที่หมายเลข3ครับ เข้ากับสวภาคบัวแก้ว เชิญครับ
สิบปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็นนะคะ เขากำนะคะอยากจะบอกเล่าเรื่องราวให้ทุกคนได้เห็นนะคะ โดยการมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ โดยเรานะคะจะร่วมมือกับบริษัทท่องเที่ยวนะคะ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ ที่อยากรู้ถึงศิลปวัฒนธรรมของชาวสกลนคร และสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสกลนครนะคะ และเราก็ต้องมีการวางแผนเชิงกลยุทธ์ที่ดี แล้วก็วางแผนนะคะให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ โดยรับคำแนะนำจากคนรุ่นเก่าค่ะ และสิ่งเหล่านี้นะคะ นอกจากจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ขายแล้ว ยังเป็นการเพิ่มค่า GDP ค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศอีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลข3เข้ากำครับ ไปกันต่อที่หมายเลข4ครับแอมสิริอาไทยห้ามสุวรรณครับ1นาที ถ้าพร้อมแล้วเชิญน้องแอมได้เลยนะครับ
ค่ะแอมอยากจะบอกถึงชาวโลกหรือว่าสากลนะคะว่าสกลนครเมืองของเรามีการใช้วิถีชีวิตกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน อย่างเช่นการที่เราปลูกป่าทำไร่ทำนาที่มีพืชหลากหลายชนิด เพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ เป็นการฟื้นฟูดิน และเป็นการดูดซับคาร์บอน และยังมีเรื่องน้ำนะคะ ที่เราใช้น้ำอย่างคุ้มค่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจากน้ำฝนที่เราเก็บมา รวมถึงการใช้น้ำจากหนองหานให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับจังหวัดสกลนครของเรา และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเรา ก็มาจากธรรมชาติค่ะอย่างเช่นผ้านะคะ มาจากการย้อมคราม มาจากดอกดิน สร้างสีสัน สร้างราคาให้กับสกลนคร และมีการจักสานจากไผ่นะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยลดการใช้พลาสติกและขยะลงได้ นี่ไม่ใช่แค่การที่เราอนุรักษ์วัฒนธรรม แต่เราได้ร่วมอนุรักษ์โลกค่ะ ไม่ใช่แค่ green washing หรือการฟอกเขียวที่ทำเพื่อบังหน้า Besuchen Sie das Waxwochen Festival in Sakonnakhon und genießen Sie die wunderschönen Kreationen. Vielen Dank. ขอบพระคุณค่ะ
น้องแอมมา